สวัสดีครับ คุณกำลังดูรายการจอดอจัดดูอิด
จากอดีตหัวหน้าฝ่ายศิลป์บริษัทโฆษณา ชีวิตพลิกผัน สู่การเป็นเจ้าของร้านขายโปสเตอร์ ที่ดำเนินกิจการมายาวนานกว่าสองทศวรรษ ไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนไปแค่ไหน ก็ไม่มีอะไรลดความคลั่งไคล้ของเขาที่มีต่อโปสเตอร์หนังได้ ใบไหนที่ว่าแรร์ ใบไหนที่ว่าหินในการหา ชายคนนี้จัดให้ได้หมด เขาคนนี้ไม่ใช่แค่พ่อค้านักขาย แต่เขาคือนักสะสมระดับโลก
สวัสดีครับ เอ่อพี่ตินะครับ พี่ติสันติตันติภัทรรักษ์เจ้าของร้านโปสเตอร์หนังคลาสสิก ที่เปิดมาปีนี้ ยี่สิบสาม ปีแล้วครับ จุดเริ่มต้น พี่เรียนที่โรงเรียนไทยวิจิตรศิลป์ใช่ไหมพี่เป็นคนชอบเขียนรูปสมัยเราเด็กๆนะเผอิญว่าเราชอบดูหนังด้วย เราก็เลยเอาโปสเตอร์หนังสมัยก่อนเป็นภาพเขียนไงเอามาเขียนเอามาเป็นแบบในการเขียนงานส่งอาจารย์ มันเริ่มต้นตั้งแต่ตอนนั้นแล้วเราก็สะสมโปสเตอร์ตั้งแต่อายุ สิบหก สิบเจ็ดอ่ะก็สะสมมาหลายปี ไม่เคยคิดจะขายแล้วนะก็เก็บไปเรื่อยๆจนประมาณ สามสี่ ปีแล้วก็หยุดเก็บ แล้วพอปี สี่สิบ เนี่ย เอ่อโดนโดนออกจากงานพอโดนออกจากงานปุ๊บ โอ้โหมันเคว้งคว้างมันเหมือนแบบเราเรียนจบแค่ปวชเราเรียนมาน้อยไงแต่ว่าเรารู้ว่าเราชอบดูหนังแล้วก็ชอบโปสเตอร์หนัง เราก็เลยคิดว่าเราลองเปิดร้านขายโปสเตอร์ดู ก็ไม่เคยทำธุรกิจเลยแต่พอเปิดปุ๊บมันโชคดีที่ว่าเราจับทางถูกเพราะเราได้ทำในสิ่งที่เรารักแล้วก็อยู่ได้ยาวเลยเราก็เลยรู้ว่าเส้นทางนี้มันเหมาะสมกับเราพอเรารู้ปั๊บว่าเราชอบอะไรปุ๊บพี่เลยแสวงหาทุกอย่างที่เป็นโปสเตอร์ในชีวิตพี่ไม่เคยซื้ออะไรเลยนอกจากโปสเตอร์ ซื้อซื้อแบบซื้อไม่ใช่ซื้อทีใบซื้อหมดเลย ติดต่อที่เมืองนอกซื้อซื้อหมดเลย เราเริ่มต้นอย่างนั้นเราเราไม่เราไม่ไม่กลัวว่าจะไม่มีเงินซื้อนะสมมติเราซื้อสิบรายการขายได้เจ็ดกำไรสามซื้อใหม่ซื้อใหม่ซื้อใหม่ไม่เคยเอาเป็นเงินเอาเป็นของอย่างเดียวพี่เลยมีของเยอะ ไม่ใช่เยอะธรรมดาเยอะมาก เคยนับบอกไม่ไม่เคยนับให้ให้คนมาช่วยนับให้หน่อยแล้วกันมันเยอะมันเยอะเพราะว่ามัน พี่อยู่คอนโดนะแต่ว่าของในเราชั้นแล้วก็อยู่ในในชั้นทั้งหมดเลยแล้วเราก็จะมีถุงพลาสติกใส่ให้เขาไง คือมีเก็บเป็นเรื่องเป็นราวเลยแล้วก็เรื่องนึงมีไม่ใช่มีใบสองใบมีเยอะมีเป็นปึกๆอ่ะ ขายดีสุดเลย Star Wars Star Wars ใบไทย คือ Star Wars เนี่ยนะใบไทยเนี่ยพิมพ์ครั้งแรกเนี่ยมันใช้ชื่อว่าสงครามชิงเจ้าโลก War of the World ไม่ใช่ Star Wars เฉยๆนะสมัยก่อนหนังเรื่องนี้ไม่ได้ฉายในเมืองไทยเพราะว่ากำแพงภาษีมันขึ้นไงแล้วเขาก็เลย anti ไม่ฉายเมืองไทยแล้ว โปสเตอร์อันนี้พิมพ์ที่ภาคใต้เพราะว่าหนังนี้ถูกขโมยมาจากมาเลเซียเอามาฉายแถวแถวภาคใต้แล้วโปสเตอร์เลยพิมพ์ขึ้นมาใหม่แล้วได้ได้โปสเตอร์นี้มาประมาณ แปดร้อยใบ ได้มาสองมัดอ่ะเมื่อก่อนเราขายใบละ ห้าร้อยคนไทยฝรั่งเจ็ดร้อย ขายไปทุกวันทุกวันมันเลยหมดไง ทุกวันนี้นะใบมันเป็นหมื่นหมื่นเป็นหมื่นเลยนะแต่เราขายไปหมดแล้วไม่มีเราต้องเอามาสแกนขายนึกออกไหมมันมันจบแล้วไงโปสเตอร์มันขายทุกวันมันต้องหมดหมดก็ไม่ต้องไปหาก็คือไม่มี คือพี่ไม่ใช่แฟน Star Wars นะแต่ Star Wars เนี่ย มันเป็นฐานค้ำร้านเลยนะ มันไม่ล้มถ้ามี Star Wars คุณขายได้ตลอดกาลขอให้คุณมีของจริง คือมันเหลือเชื่อแบบ ต้องไหว้จอร์จลูกัสต้องไหว้จอร์จลูกัส
โทษโทษนะครับ ข้างๆข้างๆเพิ่งซื้อไปเนี่ย ทำร้านของจริงข้างๆเพิ่งซื้อไป
พี่แต่แรกพี่ไม่ได้สะสม Star Wars เท่าไหร่นะไม่ได้สนใจแต่พี่สะสม three sheet ฝรั่งมันบอกว่า คุณจะไม่ชอบ Star Wars ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าคุณเป็นนักเก็บนักสะสม หนึ่งในสิบของ three sheet ต้องมี Star Wars คุณต้องเชื่อผมจบเชื่อเชื่อถ้าไม่เชื่อนี่นะ เสียหายทุกทีไม่เชื่อมันเสียหายทุกที Star Wars พี่สะสม three sheet Star Wars ตอนนี้พี่เหลืออย่างละใบพี่ขายไม่ได้ โอ้ยหยิบให้ดูเลยดีกว่า คือใบนี้ไม่ใช่ใบจริงเป็นใบสแกน อย่างเห็นไหมเนี่ยว่ามันจะเป็นงานเขียนที่สวยงามมาก นะคือคือใบนี้เนี่ยนะหายากมากแล้วแพงมากเราอยากให้ทุกคนเห็นว่าอาจารย์ทองดีแกเป็นคนเขียนแกเขียนหน้าเมลกิฟสันนี่แบบหนวดกระดิกอะ งานเขียนพวกนี้ฝรั่งจะยอมรับมากแล้วมันจะแพงมากคือมันเป็นงานที่ไม่เหมือนไม่เหมือนของของประเทศเขาใช่ไหมประเทศเขาเป็นภาพถ่ายบ้างเป็นภาพอะไรบ้างแต่คนคนไทยเอามาเขียนใหม่หมดเลย โปสเตอร์หนังเนี่ยเป็นเป็นงานศิลปะแขนงหนึ่งซึ่งฝรั่งเนี่ยเขาสะสมคนไทยก็สะสมแต่น้อยกว่าฝรั่งหลายเท่าฝรั่งเนี่ยเก็บเป็นเรื่องเป็นราวแล้วมีระบบมีอะไรหมดเลยนะคือใบไทยเนี่ยใช้ตามต่างจังหวัดมันจะไปอยู่ตามต่างจังหวัดหมดอ่ะมันไม่มีอยู่ในเมืองไทยเมืองไทยจะในในกรุงเทพจะใช้เป็นใบนอกใบเขียนเนี่ยใช้ที่ต่างจังหวัดเลยเลยหายากมาก นี่คือโปสเตอร์สมัยก่อนสามสิบปีสี่สิบปีจะเป็นภาพเขียนหมดเลยใช่ไหมแล้วก็จะเป็นศิลปินเขียนแล้วก็จะมี จะมีบอกรายละเอียดว่าพิมพ์ปีไหนใช่ไหมของบริษัทอะไรเขาจะบอกรายละเอียดทั้งหมดเลยนี่คือโปสเตอร์รุ่นรุ่นเก่า ถ้าถ้าเราได้ทำงานที่เราชอบเนี่ยเราจะมีความสุขมากใช่ไหมแล้วเราก็รู้สึกว่า เราไม่เคยเหนื่อยร้านเราไม่เคยปิดนะเปิดทุกวันเลย ไม่เคยหยุดหยุดแค่สงกรานต์ปีใหม่สิ่งที่ทำให้เราอยู่ได้เพราะว่า หนึ่งเรามีของสองเรามีความรู้เรื่องโปสเตอร์พอสมควรไม่ใช่รู้ทุกอย่างนะบางอย่างเราก็ไม่รู้แต่เรามีคนที่มีความรู้มากกว่าเราเป็นที่ปรึกษาลูกค้าจะถามว่าพี่อันนี้มีไหมทำไมไม่มีทำอะไรเราก็จะอันไหนเราตอบเราก็จะถามกับคนที่รู้แล้วเราก็จะบอกว่านะ ก๊อปให้ดูแล้วอันนี้เป็นคนตอบมีข้อมูลไม่ใช่เรารู้เองใช่ไหมเวลาเราความรู้จากใครมาเราต้องให้เครดิตเขาด้วยว่าคนนี้เป็นคนบอกเราเราถึงรู้ไม่ใช่เรารู้ทุกอย่างครับ กลุ่มลูกค้าหลักๆของเราคือคนต่างชาติ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นคนต่างชาติที่บินมาแล้วก็มาซื้อโปสเตอร์ใบไทยแล้วก็กลับไปรายได้หลักคือคนพวกนี้ทั้งหมด ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์โควิดเนี่ย มันพลิกเลยนะ มันพลิกไปเลยแบบทุกอย่างอยู่ข้างล่างหมดเลยเนี่ยใครขึ้นมาได้คือคือคือขึ้นมาได้แค่ไหนด้วยแต่เราถือว่าโชคดีว่าตอนวิกฤตช่วงโควิดระบาดเนี่ยร้านเราหมดสัญญาพอดีใช่ไหมแล้วเราไม่มีทางไปแล้วนะเราโชคดีว่าทาง Lido Connect เนี่ยเขาคุณกุ้งเนี่ยเขาเชิญพี่ขึ้นมาบนนี้นะ เขาให้ให้โอกาสเราหลายอย่างแล้วก็เขาช่วยเหลือเราเยอะมากซึ่งไม่งั้นเราไม่มีทางเดินนะคือไม่งั้นเนี่ย Classic Movie จบตั้งแต่ปีตั้งแต่ตั้งแต่ต้นปีแล้วคือมันจบแล้วไงถ้าเราคนไม่ให้โอกาสเราเนี่ยเราก็ไม่มีทาง ที่ถือว่านี่คือภาคสอง <laughs> คือภาคสองคือยุคสองไงยุคแรกเนี่ยเราอยู่ตรงนั้นไม่เคยย้ายเคยอย่าไปเคยอย่ามาอยู่นั่นน่ะจนคนจำได้เห็นป้ายโลโก้ร้านเราเนี่ยจำได้เราขึ้นมาเลยว่ามาติดไว้เลย ฝรั่งเขาไม่รู้จักภาษาไทยแต่เขามองโลโก้เขาเขาจำได้ พี่เปิดร้านมานานแล้ว ไม่เคยโฆษณาอะไรที่เสียตังค์เลยนะแต่ว่าสื่อต่างๆเนี่ยจะให้ให้เกียรติเราก็เอาเราไปสัมภาษณ์แล้วก็ไปลงไปอะไรโฆษณาไปขยายความให้เราเราถึงอยู่ได้ แล้วที่สำคัญคือเราต้อง มีความจริงใจกับลูกค้า สมมติว่าใบนี้พี่บอกพี่มีใบเดียวก็คือใบเดียวนะไม่ได้บอกใบเดียวพรุ่งนี้มีอีกแต่ถ้าบอกมีหลายใบก็หลายใบ อันนั้นคนอื่นพูดเราไม่ได้พูดใช่คือถ้าสมมุติว่าเราต้องการหาโปสเตอร์เรื่องไหนแล้วเราไปให้ให้ร้านไหนหาแล้วเขาหาให้เราเนี่ยสมมติเขาสั่งมาสิบเรื่องเราหาเขาได้สักครึ่งนึงเนี่ย เขาจะภูมิใจมากแล้วเขาจะพูดต่อไปเองแต่ฝรั่งก็ให้ให้ความเชื่อถือร้านเราเยอะพอสมควรเพราะว่า เหมือนกับว่าเขาอยากได้โปสเตอร์หนังเนี่ยเราต้องหาได้เขาเขาฝากความหวังไว้ที่ร้านเราแม้แต่ทั้งคนไทยเราก็หาให้ได้คือเราต้องหาให้ได้ด้วยไง พอพอเราเป็นศูนย์กลางของทุกคนที่หาโปสเตอร์เนี่ยเราจะรู้จักคนเขียนโปสเตอร์คนสะสมโปสเตอร์อะไรต่างๆเรารู้จักหลายคนนะบางคนมี แต่เขาก็หวงเราก็จะรู้ว่าคนนี้มีแล้วเขายังไม่ขายใช่ไหมเช่นเก็บหนังไทยไว้เยอะมากพอรุ่นลูกบางคนก็ไม่เก็บก็เอามาขายเราเราก็รับซื้อมากอะไรมั่งแต่สิ่งหนึ่งที่พี่ไม่ขายก็คือหนังไทยเก่าๆเราจะมีทุกเรื่อง <coughs> ที่มันเก่านะแล้วก็ไม่ซ้ำคือของที่ซ้ำเนี่ยเราจะขายแต่ของที่ไม่ซ้ำที่หายากเนี่ยเราเราจะไม่ขายเราจะไม่ขายของที่หายากคือขายไปเราก็ไม่มีปัญญาไปหาได้นะมันควรจะอยู่ในเมืองไทยอ่ะพูดง่ายๆถ้าเป็นของเก่าที่หาไม่ได้นะ คือถ้าเกิดรายการไหนมาถ่ายเรามีของให้ดูทุกอย่างเพราะเรามีของเยอะมากแล้วออกแต่ละรายการไม่ซ้ำกันด้วย สำคัญว่ารายการคุณกี่นาทีเท่านั้นเอง <laughs> ส่วนหนึ่งคือพี่สั่งจากเมืองนอกเรามีร้านตัวแทนหาให้เราแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือเราหาจากในเมืองไทยเราก็จะมีทีมงานของเราอีกอีกทีมหนึ่งที่ว่าหาพวกนี้ให้เราอยู่แล้วไม่ได้ทำงานคนเดียวเรามีทีมงานเยอะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อมิงนะคะ ก็เอ่อเริ่มแรกก็รู้จักพี่ติจากการเป็นลูกค้าคนหนึ่งเนี่ยแหละค่ะ มิงก็จะมาช่วยพี่ติดูแลร้าน มิงรู้สึกว่าที่นี่มัน ไม่ได้ไปในเชิงธุรกิจ เราต้องการเหมือนเพื่อน เหมือนสังคม เหมือน สร้างสังคมขึ้นมา สร้าง society ขึ้นมา เพื่อให้แบบคนที่รักจริงๆมาเจอกันมาคุยกันมาแลกเปลี่ยน ช่วยกันหาสินค้ามากกว่าค่ะ
ผมชื่อเอครับ รู้จักกับพี่ติมานานมาก ผมคอยดูแลเรื่องพวกโมเดลแล้วก็ สิ่งที่แบบประกอบในฉากหนังนะครับ แล้วผมก็มาตั้งโชว์ที่ร้าน แล้วบางงานเนี่ยก็จะขายให้แบบในราคาแบบเพื่อนๆกันอย่างเงี้ย เพื่อให้คนเขามาแบบแลกเปลี่ยนพูดคุยกัน แล้วก็มีเด็กใหม่ๆเข้ามาเยอะแยะแบบบางทีแบบน้องๆรุ่นใหม่ๆเข้ามาบางทีอายุ ยี่สิบกว่าอะไรเงี้ย อย่างผมก็ประมาณสักสามสิบกว่าเงี้ยของพี่ติก็อีกยุคหนึ่งเงี้ย แล้วก็หลายๆยุคมารวมกัน แต่ทุกคนมีใจอย่างเดียวกันคือชอบหนัง
คือสมัยก่อนบางทีฝรั่งให้ราคาแพงขึ้นเนี่ยขายไปเดี๋ยวหาได้ใหม่ มันหาไม่ได้ครับพอมันเป็นอย่างนี้ซ้ำๆปุ๊บ เราปิดประตูล็อกเลยว่าอันไหนที่หายากอย่าขายออกต่างประเทศให้อยู่ในเมืองไทยขายคนไทยเนี่ยดูรถถ่ายรูปเก็บไว้หมดแล้วอยู่ที่ใครเราตามได้หมดเลยนะ หายากไม่ขายแล้วเดี๋ยวนี้นะเก็บเก็บเก็บสามสี่ห้าใบขายขายพอถึงจุดหนึ่งเราก็เลิกขายเราทำนี้ตลอดเราเลยยังมีของที่หายากๆอยู่ที่ตัวเรา บางทีคนมาถามผู้หญิงฆ่าใครจะแตะนะหนังยี่สิบปีแล้วมีไหมมี มีได้ไงมีของจริงว่าของจริงคือเราเก็บไว้ไง เงินเราหาได้ทุกวันน่ะแต่โปสเตอร์เนี่ยเราขายทุกวันมันมีวันหมดแล้วพอพี่จะเกษียณเนี่ยพี่ไม่รู้เมื่อไหร่พี่เคยคิดว่าถ้ามีนักธุรกิจคนหนึ่งเนี่ยที่มีเงินเยอะๆมากๆนะบอกมาเลยเฮ้ย ผมทำ museum ให้คุณเลยไหมคุณเอาโปสเตอร์มาโชว์ไหมล่ะพี่เอานะ ให้มันเป็นสมบัติของชาตินะพอเราแก่แล้วเรายกให้หมดเลยได้เหมือนเหมือนหอภาพยนตร์เนี่ยมีทุกอย่างที่เกี่ยวกับฟิล์มหนังแต่พี่จะมีทุกอย่างเกี่ยวกับโปสเตอร์หนังแต่ใครจะมา support ได้พี่อ่ะคืออ่ะเราอาจจะยังหาไม่เจออาจจะยังมีคนนั้นก็ได้คือถ้ามันมีใช่ไหมมันก็จะมา match กันได้ คนดูหนัง ร้อยคนเนี่ยนะมีคนสนใจโปสเตอร์แค่หนึ่งคนหรือสองคนนั้นหนึ่งนะน้อยมากถ้าไม่มีเลยน้อยมากบางทีมาถามเราเนี่ยเราจะถามเรื่องเอาไปทำอะไรถ้าเขาบอกว่าผมชอบหนังเรื่องนี้ยังไม่มีเหตุผลที่ดีนะเออเงี้ยเราจะขายให้แต่ถ้าบอกว่าเอาไปให้คนนู้นคนนี้เรารู้ว่าไม่ใช่แล้วคือเดี๋ยวนี้พี่จะมีขั้นตอนในการขายของถ้าหายากๆนะพี่จะถามคำแรกว่าน้องเอาไปทำอะไรครับ ผมชอบหนังนี้ชอบชอบยังไงชอบขนาดไหนเหมือนเราจะสอบสวนเลยแล้วว่า ถ้าเกิดว่ามันเหมาะสมสมมติเรามีแค่สองใบสามใบเนี่ยเราไม่ขายเลยนะแต่ถ้าเหตุผลดีเนี่ยโอเคเอาไปเลยเราก็ขายให้ได้ซึ่งเขาต้องเก็บไว้แน่ถ้าเขาชอบนะ คือมันมันต้องมีเหตุผลที่ดีเพราะว่าโปสเตอร์เราขายไปเราก็ไม่มีแล้วนะ แพงสุดที่เคยขายไปจริงๆเลยเนี่ยเป็นโปสเตอร์ต่างประเทศคือ Star Wars เป็น Star Wars ภาคแรกหนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด อันนี้คือ one sheet ไอ้ที่ขายไปคือ six sheet
อืม
ไซส์เป็นสี่เหลี่ยมไซส์เท่าประตูสองบานเนี่ยในเว็บไซต์มันขายอยู่ สามแสน แต่พี่ขายลูกค้าไปประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทยิ่งจำได้เลยในแบรนด์นี้แพงสุดแล้วแต่พอซื้อเสร็จปุ๊บ พี่เสียภาษีไปอีกประมาณเกือบหมื่นอ่ะ คือเราเราทำราคาสำหรับนักศึกษามาในประมาณ ห้าหก ปีแล้วก็คือว่าถ้านักศึกษาซื้อเนี่ยสมมุติว่าหน้าร้านเนี่ยใบละสามร้อยฝรั่งคนไทยสองร้อยนักศึกษาร้อยเดียว
อืม
มีมีเยอะด้วยแล้วก็ราคาที่แพงมากเนี่ยถ้านักศึกษาซื้อถึง สองพัน เนี่ยต้องโทรบอกผู้ปกครอง ต้องโทรบอกเพราะเราเคยเจอเคสหนึ่งที่นักศึกษาเอาเงินซื้อหนังสือมาซื้อโปสเตอร์แล้ว คุณแม่โทรมาเลย ครั้งนั้นเราจำเลยแล้วเราไม่ให้เคยไม่เคยเกิดซ้ำเลยเพราะว่าเราไม่อยากได้เงินเด็กแต่ขายเด็กขายง่ายเพราะเด็กซื้อของโดยไม่คิดเลยนึกออกไหม ถ้าฉันชอบฉันซื้อเลยอ่ะบางทีที่เงินที่จะซื้อมันต้องไปซื้ออย่างอื่นนะแต่ดันมาซื้อโปสเตอร์เพราะชอบโปสเตอร์มากกว่า คือเราเราทำตรงนี้เพื่อเป็นกำแพงนิดนึงแต่พอเราทำกำแพงปุ๊บปรากฏว่า ยิ่งขายดีกว่าเก่าอีก
อืม
คือเด็กๆมาซื้อกันเต็มไปหมดเลยแบบเราไม่ได้โฆษณาเด็กโฆษณาให้เราไงสมัยเราเด็กมันไม่มีตรงนี้ให้เราไงพอเรามีตรงนี้เราก็จะบอกเด็กๆว่าเอาไว้เนี่ยถ้าพวกหนูๆโตขึ้นมาปุ๊บจะได้นึกด้วยว่าสมัยก่อนมันมีร้านลุงคนนี้เขาขายแบบนี้เขาทำแบบนี้เลยนะเพื่ออนาคตเขาเป็นนักธุรกิจรวยเขาจะได้คิดตรงนี้บ้างไงใช่ไหมว่าเอ้ยทำตอบแทนให้เด็กๆจะรู้สึกว่าเอ้ยมันมีอย่างนี้นะใช่ไหมเราอยากทำเป็นตัวอย่างเขานั่นเองเล็กๆไม่มีอะไรมากครับ
ลงทุนระยะยาว
<laughs> คือเมืองไทยเนี่ยนะเป็นเมืองที่ร้อนชื้น โปสเตอร์ทุกใบเนี่ย สังเกตดูมันจะต้องมีเก็บง่ายสุดก็คือถุงใบหนึ่งใส่คือเราต้องขายของเหมือนเราเก็บของซื้อใบเดียวก็มีถุงมีกระบอกให้อะไรต่างๆมีทุกอย่างครบโปสเตอร์มันต้องอยู่กับคนที่รู้จักเขาแล้วก็ต้องดูแลให้เขาอยู่ในสภาพที่ตอนที่เขาซื้อไปเป็นยังไงเป็นอย่างนั้นมันก็อยู่เขาตลอดเวลา คือเราใส่กรอบราคากรอบที่จะถูกสุดคือเราจะทำให้เฉพาะลูกค้าที่ซื้อโปสเตอร์ทำกรอบที่ร้านเราเนี่ยเราจะให้ช่างมาทำที่ร้านเราไม่ให้โปสเตอร์ออกจากร้านเลยถ้าเป็นโปสเตอร์ที่มันแพงๆมากยกเว้นถ้ามันเยอะมากห้ากรอบหกกรอบเขาต้องเอาไปทำที่ออฟฟิศเขาแล้วก็เอามาส่งอีกทีนึง คือทำกรอบที่นี่นะนะ ฝุ่นเม็ดนึงยังไม่ได้เลยคือเรารักโปสเตอร์เรารู้ไงว่าต้องทำไงให้มันดูดีใช่ไหมแล้วคนที่รักโปสเตอร์ที่ซื้อโปสเตอร์ไปใส่กรอบเนี่ยเขาก็ต้อง มองไปมันสบายตาเนี่ยมองเนี่ยมันเนียนตาเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเฮ้ยอะไรเนี่ยไม่ได้ ถ้าเป็นโปสเตอร์ one sheet ของเมืองนอกที่เป็นภาพเขียนนะในเห็นดูมันจะมีรอยพับ คือเขาไม่ใช้มือพับเขาใช้เครื่องพับพับมาจากโรงงานเลยปังปังปังออกมาสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยสมัยก่อนนะ แต่ตอนหลังๆเนี่ยยุค ยี่สิบ ปีหลังเนี่ยโปสเตอร์มันไม่ได้เป็นภาพเขียนแล้วมันจะเป็นภาพถ่ายแล้วเป็นคอมพิวเตอร์กราฟิกถ้าเป็นของจริงต้อง double size สองหน้า โปสเตอร์รุ่นไหนจะ two size ไม่เป็นไร นะฮะมันจะเป็นโปสเตอร์สองหน้า และไม่มีรอยพับ แต่ถ้าเป็นโปสเตอร์สมัยก่อนเนี่ยนะถ้าพิมพ์ใหม่เนี่ยเขาเรียกว่า reprint แต่พิมพ์ใหม่สมัยก่อนนะพิมพ์ลงกระดาษ สมมติพิมพ์โปสเตอร์ The Godfather ปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง พิมพ์ใหม่ปั๊บปี หนึ่งเก้าแปดสอง ห่างกันสิบปี แต่ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย แต่เวลาฝรั่งเขาลงขายเนี่ยต้นฉบับกับของจริงที่พิมพ์มามันจะต้องเอาส่วนหนึ่งออกไปไม่ให้ไม่ให้เหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เราอธิบายลูกค้าฟังได้ อย่างอันนี้เป็นใบสแกนข้างหน้าเนี่ยเหมือนเก่าเลยนะ แต่ดูข้างหลังขาวจั่วเลยใช่ไหม
อ่า
อันนี้แค่นี้เองง่ายๆ เพราะว่ามันเป็นกระดาษใหม่ แล้วนี่เราก็ขายแบบนั้นราคาสแกนใบจริงไม่มีขายแล้วครับ
อืม
คือเหมือนกับว่า เหมือนเราเวลาเราหิวเนี่ย มันมีร้านอาหารตั้งหลายร้านทำไมเราเข้าร้านนี้ประจำเลยใช่ไหมเพราะร้านนี้มันอร่อย กินอาหารอร่อยมันอิ่มมันสบายใจ การที่เราได้ขายขายของที่เรารักเนี่ยมันมีความสุขมากเพราะเราได้เจอคนที่รักเหมือนเราเข้ามาพูดภาษาเดียวกันคือแบบว่าเหมือนเราได้ถ่ายทอดในสิ่งที่เรารักให้คนที่รักเหมือนกัน เขาอาจจะไม่ทันเราเพราะเราอายุรุ่นเรารุ่นใหญ่เขาอาจมาหาหนังที่หายากๆแต่เรายังมีอยู่เราก็อยากจะขายสิ่งที่เรายังมีในสต็อกให้กับคนที่รักเหมือนกันนี่คือความสุขเหมือนกับว่า เขาต้องการอะไรเราหาเขาได้ เราจะเสนอในสิ่งที่คุณปฏิเสธไม่ได้ คือสโลแกนในนี้คือ มันบอกทุกอย่าง และเผอิญว่าพี่ชอบหนังเรื่อง The Godfather มากพี่เลยลอกทุกอย่างของ The Godfather มาใช้กับชื่อร้านของเรา คือเรารักหนังเรื่องนี้มากมากเกินคำบรรยายก็ให้มันอยู่ในโปสเตอร์เราเลยดีกว่าโปสเตอร์ชื่อร้านอะไรประมาณนี้นะมันเป็นความสุขเวลาคนมองว่าเฮ้ย Godfather พอแล้ว The Godfather เนี่ยนะตอนที่พี่ดูหนังนี้กลับมาฉายใหม่ที่โรงหนังเมโทรแล้วปรากฏว่า แต่งชุดนักเรียนไปยืนเข้าคิว คนดูรุ่นใหญ่ๆเขาหันมามองเขาบอกเอ้ย ไอ้หนูมาดูหนังเรื่องนี้ด้วยเหรอ ไม่รู้ผมอยากดู เคยได้ยินอยากดูก็หันมามองมันมีแต่ผู้ใหญ่แล้วเราใส่ชุดเรียนเป็นเด็กดีคนเดียวแต่ตอนก่อนเข้าโรงเขาหันมาบอกว่า โอ้ไอ้น้องหนังเรื่องนี้ดีมากเลยนะ ดีมากๆแล้วพอเข้าไปดูว่าเหมือนใจเรายังว่างอ่ะ แล้วพอเข้าไปดูว่า หนังความดีของหนังมันอยู่ที่ใจเราหมดเลย จนถึงทุกวันนี้สี่สิบกว่าปี อันดับหนึ่งของเราคือ The Godfather อย่างเดียวตลอดกาลไม่มีการเสื่อมพี่มีทุกอย่างของ Godfather ภาคหนึ่งภาคสองภาคสามโปสเตอร์โชว์การ์ดทุกอย่างแต่ไม่มีขายเพราะเราเก็บเพราะเราชอบเรารักมันมากมีอย่างละชุดอย่างละชุดแม้กระทั่งใบไทยซึ่งแพงมากนะเราก็ไม่ขายใครเพราะว่าเราไม่มีซ้ำและมีใบที่มีลายเซ็นผู้กำกับด้วย
อืม
มีลายเซ็นผู้กำกับฟรานซิส ฟอร์ด คอปโปล่า
โอ้โห
<laughs> มันชอบมากไง ของทุกอย่างมีมูลค่าของตัวมันเองอยู่ที่ว่าเราเห็นคุณค่าของเขาหรือเปล่า ถ้าเราทิ้งไปหรือไม่ดูแลเขา
อืม
มันก็ไม่มีค่าอะไรเลย ตอนนี้เรามีโปสเตอร์เยอะมากหลายหลายหมื่นใบหลายเป็นแสนใบแล้วมั้งเราสิ่งที่เราเริ่มต้นเนี่ยมันเป็นความสุขของเราตั้งแต่เราวัยเด็กไงเราทิ้งเขาไม่ได้เราเห็นภาพเป็นเรานึกถึงสมัยวัยเด็กแล้วเราไปดูหนังเรื่องนี้เรื่องนี้มันเป็น ยิ่งเป็นหนังที่ดีที่เราประทับใจนะมันเป็นความทรงจำที่ เรานึกถึงได้ตลอดเวลาแล้วเรามีความสุขกับมันมากกว่า ครับ ก่อนที่จะจากกันไป คุณชอบโปสเตอร์ใบไหนมากที่สุดครับ
ถ้าคุณรักเรื่องราวของโลกภาพยนตร์ และชอบบทสัมภาษณ์สุดพิเศษแบบนี้ ก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์ และกดปุ่มแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดหลากคอนเทนต์สุด exclusive เจาะลึกถึงหนัง หลากหลายกว่าใคร ที่เดียวที่จอดอ JUSTดูIT พิมพ์จาละอีดภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทย